มะลิเดินผ่านร้านของเล่น เห็นตุ๊กตาหมีตัวใหญ่ตั้งอยู่ตรงชั้นหน้า เธอเผลอร้องออกมาเบาๆ อยากได้จังเลย เมื่อกลับถึงบ้าน เธอบอกแม่ว่า อยากได้ตุ๊กตาหมีตัวนั้นมาก แม่ยิ้มแล้วพูดว่า ถ้าอยากได้จริงๆ ลองเก็บเงินเองสิลูก คืนนั้น แม่ให้มะลิกระปุกหมูสีชมพู รูปหัวใจ ทุกเหรียญที่เก็บไว้ จะพาเจ้าหมีมาใกล้ขึ้นทีละนิดนะ วันต่อมามะลิเริ่มหยอดเหรียญห้าบาทแรกจากค่าขนมของเธอ เสียงกริ๊กเบาๆ ดังขึ้นในกระปุกหมูชมพู เหมือนยิ้มตอบ บางวันเธออยากซื้อขนมกับเพื่อน แต่ก็เลือกจะเก็บเหรียญไว้แทน ไว้วันหนึ่งเราจะได้ตุ๊กตาจริง ๆ นะ เธอปลอบใจตัวเอง เวลาผ่านไปหนึ่งเดือน กระปุกหมูเริ่มหนักจนถือแทบไม่ไหว มะลิเทออกมานับ เหรียญเต็มโต๊ะไปหมดจนตาโต วันรุ่งขึ้น เธอถือถุงเหรียญเดินไปที่ร้านของเล่นอย่างมั่นใจ เจ้าของร้านยิ้มให้ หนูเก็บเองเหรอ เก่งจังเลย มะลิยื่นเหรียญทีละกำมือ จ่ายด้วยความภูมิใจ ตุ๊กตาหมีสีน้ำตาลถูกส่งเข้ามาอยู่ในอ้อมแขนของเธอ เมื่อถึงบ้านเธอวางตุ๊กตาไว้ข้างกระตุกหมู แล้วพูดว่า ขอบคุณนะ ที่ช่วยให้เราได้เจอกัน คืนนั้นมะลินนอนกอดตุ๊กตาหมีไว้แน่น ยิ้มละไม เพราะรู้แล้วว่า ของที่ได้มาด้วยความพยายาม มีค่าที่สุดในโลก